เพราะว่าเหมือนแบบคนเราแบบ สมมติว่าเป็นคู่รักใช่ไหมฮะ ผมอยากจะบอกว่าแบบ สักวันหนึ่งอะ เลิกกันไปเนี่ย สักวันนะถ้ามันเป็นคู่จริงๆมันก็จะโคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ถูกไหม
ถูก
ผมเชื่อว่ายังไงก็ได้เจอครับถ้ายังรักผมอยู่ แล้วก็ เจอกันนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน เจอกันเด้อไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วครับ จูจู จุ๊บจุ๊บนะครับทุกคน มีโอกาสร่วมงานกับ คนพี่ไหมคนพี่คือไหนครับผมมีพี่เยอะมากเลย ผมเป็นน้องในวงการของทุกคนนะฮะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย